tded7mom เราวิเคราะห์ข้อมูลผลบอลแบบแม่นยำลองเข้ามาดูก่อนที่คุณจะเล่นกันแล้วคุณจะอุจจารเฮ้ยทำไมแม่นจังก็แบบว่าแม่นมาก
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันจันทร์ที่ 21 เมษายน คริสตศักราช 2025 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีก ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-2 ผลฟุตบอลอิตาลีซีเรียอา โตริโนพบกับอูดิเนเซ่ เลื่อนการแข่งขัน กายาลีพบกับฟิออเรนติน่า เลื่อนการแข่งขัน เจนัวพบกับลาซิโอ เลื่อนการแข่งขัน ปาร์มาคาซิโอพบกับยูเวนตุส เลื่อนการแข่งขัน ผลฟุตบอลสเปนลาลีกา คิโรนาเอฟซีแพ้เรอัลเบติก 1-3 ผลฟุตบอลสเปนลาลีกา 2 เออิบาร์เสมอกับมาลากา CF 2-2 ผลฟุตบอลอังกฤษแชมเปี้ยนชิพ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนแพ้แดร์บี้เคาน์ตี้ 1-3 มิลล์วอลล์ชนะนอริชซิตี้ 3-1 ซันเดอร์แลนด์แพ้แบล็คเบิร์นโรเวอร์ 0-1 ลูตันทาวน์ชนะบริสตอลซิตี้ 3-1 เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ชนะมิดเดิลสโบร 2-1 ลีดส์ยูไนเต็ดชนะสโต๊กซิตี้ 6-0 ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์แพ้สวอนซีซิตี้ 1-2 ฮัลล์ซิตี้ชนะเปรสตันนอร์ทเอนด์ 2-1 พอร์ตสมัธชนะวอตฟอร์ด 1-0 คาร์ดิฟซิตี้เสมอออกฟอร์ดยูไนเต็ด 1-1 พลีมัธอาร์ไกล์ชนะโคเวนทรีซิตี้ 3-1 เบิร์นลีย์ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-1 ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีก อาลันยาสปอร์ชนะแซมซันสปอร์ 1-0 ผลฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีก วีบอร์กเสมอลิงบี้ 1-1 วีเจนแพ้ซิลเคบอร์ก 0-4 บรอนบี้ไอเอฟชนะแรนเดอร์เอฟซี 4-3 เอฟซีโคเปนเฮเกนชนะ AGF อาฮูส 3-1 ผลฟุตบอลนอร์เวย์เอลีเตเซเรียน วาเลเรนกาแพ้โรเซนบอร์ก 0-2 เฟรเดริกสตัดชนะแซนเดอร์ฟยอร์ด 3-1 ไบรส์ชนะฮาวเกซุน 3-1 สตอมกอสเซสแพ้บรานส์ 1-2 KFUM ออสโลแพ้ซัพสบอร์ก 0-8 แฮมแคมแพ้ไวกิ้ง 2-5 หมดเสมอโบโดกิม 2-2 ผลฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคาน เยอร์กาเดนเสมอ GAIS โกเทบอร์ก 0-0 ผลฟุตบอลฮอลแลนด์คัพ เอซัดอันมาเสมอโกเฮดอีเกิล 1-1 ผลฟุตบอลบาห์เรนพรีเมียร์ลีก อัลชาบับมานามาแพ้บาห์เรนเอสซี 0-1 มอลคียาคัพเสมอเออาลีคัพ 2-2 มูฮารักคัพชนะอันนาจมามานามา 2-0 ผลฟุตบอลออสเตรเลียคัพ อดิไลเดโอลิมปิก แพ้เอฟเคเบโอกราสแอดิเลด 0-3 ผลฟุตบอลสวิสซูเปอร์ลีก บาเซิลชนะไวเวอร์ดอนสปอร์ต 5-0 เซอร์เวสชนะลูเซิร์น 2-1 โลซานสปอร์ตชนะลูกาโน่ 2-0 เซนต์กัลเลนชนะ FC ซิยง 1-0 ยังบอยชนะ FC ซูริก 2-1 ผลฟุตบอลออสเตรเลียนิวเซาท์เวลส์หญิงเนชั่นแนลพรีเมียร์ลีก ซิดนีย์โอลิมปิกหญิงแพ้ UNSW FC หญิง 2-3 แมนลี่ยูไนเต็ดหญิงชนะ NWS Spirit FC หญิง 5-0 เกลส์วิลเลเวนหญิงเสมอ นอร์เทิร์นไทเกอร์ FC หญิง 1-1 ผลฟุตบอลออสเตรเลียฟุตบอลนิวเซาท์เวลส์ลีก 1 บลู FC อะคาเดมี่เสมอ ดันวิชฮิลส์ FC 2-2 ผลฟุตบอลนิวซีแลนด์นอร์เทิร์นลีก เวสเทิร์นสปริงส์ AFC แพ้เบอร์เคนเฮดยูไนเต็ด AFC 2-3 สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อทีเด็ด7 mom@gmail.com ทีเด็ด7แม่ รายงาน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดเด็ดช็อตเด็ดเด็ด by ทีเด็ด7แม่นะครับ